สถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดอุบลราชธานีมีระดับน้ำสูง สิบสอง เมตร หกสิบเจ็ด เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่ง หนึ่ง เมตร แปดสิบสาม เซนติเมตร มวลน้ำจากนครพนมกำลังมา ประกอบกับน้ำในลำน้ำสาขาปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หน่วยงานภาครัฐพร้อมเตรียมแผนรับมือ ขณะที่สถานการณ์น้ำที่เขื่อนปากมูลมีการเปิดประตูระบายน้ำครบทั้ง แปด บาน น้ำอยู่ในระดับต่ำกว่าตลิ่ง และน้ำยังคงสามารถไหลได้อย่างสะดวก อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายระดับน้ำเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ยังมีน้ำท่วมขังในบางหมู่บ้าน เนื่องจากน้ำในลำห้วยโมงยังสูงกว่าแม่น้ำโขง ทำให้การระบายน้ำบางหมู่บ้านเป็นไปอย่างช้าๆ โดยระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่อำเภอท่าบ่อล่าสุดลดลงเกือบ ห้าสิบ เซนติเมตรจากเมื่อวานนี้ ชาวบุรีรัมย์ภาคเอกชนมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยร่วมปล่อยขบวนรถขนส่งสิ่งของบริจาคข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดเชียงรายและหนองคายเพื่อแสดงออกถึงความห่วงใยเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเมตตาเป็นประธานส่งมอบสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มจากประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอพร้อมปล่อยขบวนคาราวานรถรวมน้ำใจไทยอุบลสู่คนเชียงรายณศาลาเรือนไทยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี